Solar Water Pump ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่ผมจะนำไปทำการติดตั้งลงในบ่อบาดาลก็ใช้ของแบรนด์ Libento การติดตั้งก็จะมี รายละเอียดให้ดูตรงนี้เลยครับ ก็เป็นภาษาไทยเวลาที่ทำการติดตั้งต่อสายเชื่อมต่อสายไฟต่างๆเนี่ยก็เข้าใจได้ง่าย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊ม ซึ่งท่อออกของปั๊มจะเป็นขนาด 2 นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ที่มากับตัว Solar Water Pump ตัวนี้ครับ รุ่น 750 วัตต์ ใช้แรงดันตั้งแต่ 60 จนถึง 190 โวลต์ครับ DC Controller ใช้ขนาดสายไฟ เดินระหว่างตัว controller ลงไปที่ตัวปั๊มเป็นสายขนาด 3x2.5 ก่อนอื่นเนี่ยก็จะทำการติดตั้งสายไฟเข้ากับตัว ปั๊มน้ำครับ จากนั้นก็จะนำไปทำการติดตั้งลงในบ่อบาดาล แล้วก็เชื่อมต่อไฟ เข้ากับตัว Solar Water Pump ชุดนี้ครับ แล้วก็จะทำการทดลองให้ดูว่าตัวปั๊มน้ำที่ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ 3 แผงเนี่ยจะให้ปริมาณน้ำมากน้อยเพียงใดเนี่ยเดี๋ยวไปรอติดตามกัน
ก่อนอื่นก็ทำการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ครับ แผงโซล่าเซลล์ที่ผมเลือกใช้เป็นแผงโซล่าเซลล์ 340 วัตต์ทั้งหมด 3 แผง เพราะว่าตัวปั๊มสามารถรับแรงดันตั้งแต่ 60 โวลต์ DC สูงสุด 190 โวลต์ DC ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดของแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อหรือแบรนด์ของแผงโซลาร์เซลล์กำลังวัตต์ 340 วัตต์ แรงดันสูงสุด 46 โวลต์ แรงดันต่อเนื่องก็อยู่ที่ 38 โวลต์ครับ ใช้ทั้งหมด 3 แผง ถ้าเราใช้แผงอนุกรมกันมาก แรงดันก็จะสูงขึ้น เวลาที่แสงน้อย ตัวปั๊มก็ยังสามารถทำงานได้ ตัวกล่องก็จะติดตั้งใต้แผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งตัวกล่องเนี่ยสามารถกันน้ำได้ครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งสายไฟลูกลอยและสายไฟปั๊มน้ำ แล้วก็ทำการอนุกรมแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง 3 แผง แรงดันที่อนุกรมได้ตอนนี้อยู่ที่ 119.2 โวลต์ DC ครับ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับกล่อง control ของปั๊มน้ำ จากนั้นก็ทำการเปิดทดลองใช้ปั๊มว่าปั๊มสามารถทำงานได้หรือไม่ก่อนที่จะติดตั้งตัวปั๊มน้ำลงในบ่อบาดาลครับ การทดลองก็เปิดในระยะเวลาสั้นๆ จากนั้นก็ทำการติดตั้งท่อ PVC ผมจะทำการลดขนาดจากขนาด 2 นิ้วมาเป็นนิ้ว 2 ครับ หรือขนาด 10 หุน ถ้าใครต้องการต่อท่อขนาด 2 นิ้วขึ้นมาเลยก็ได้เช่นกัน จะทำการติดตั้งปั๊มน้ำลงไปลึก 20 เมตร โดยใช้จำนวนท่อ PVC ขนาด 4 เมตรจำนวน 5 เส้น หลังจากได้ทำการหย่อนปั๊มลงในบ่อบาดาลเพียงแค่ 1 ท่อ PVC ตัวปั๊มก็สัมผัสกับผิวน้ำก็เป็นเรื่องดีครับ เพราะว่าปริมาณน้ำลึกลงไปจากผิวดินไม่มากทำให้เราได้ปริมาณน้ำต่อชั่วโมงที่มากขึ้นนั่นเอง จากนั้นก็นำฝาปิดบ่อบาดาลมาทำการติดตั้ง พร้อมที่จะทำการทดลอง และนี่ก็คือปริมาณน้ำนะครับที่ทำการปั๊มณขนาดนี้ที่แรงดัน 80 โวลต์ก็ถือว่าได้น้ำมากต่อชั่วโมงเลยทีเดียว คุณภาพแสงก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ เพราะว่ามีเมฆมากบางส่วน แต่ถ้านะฮะได้รับแสงแบบเต็มๆผมว่าน่าจะแรงมากกว่านี้เยอะเลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา เดี๋ยวมาดูการไหลของน้ำสำหรับการทดลองใช้ปั๊มน้ำ กับแผงโซล่าเซลล์ 3 แผง นี่คือปริมาณน้ำที่ กำลัง ไหลอยู่ณขณะนี้ครับ แรงใช้ได้นะครับ ถ้าดูจากปริมาณแสงคุณจะเห็นว่าช่วงนี้เมฆเยอะมาก แสงแดดอ่อนมากครับตอนนี้ แต่ปั๊มน้ำก็ยังสามารถทำงานได้ และปริมาณน้ำที่ไหลนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร บ่อบาดาลบ่อนี้นะครับ ก็เป็นบ่อขุดเจาะใหม่ ยังไม่มีการดึงน้ำมาใช้งานนะครับ ตอนดึงน้ำขึ้นมาตอนแรกนะครับ คุณจะเห็นว่าจะมีขี้เลนขึ้นมาด้วย ปริมาณเมฆเยอะแสงน้อยแรงดันที่ได้ตอนนี้อยู่ที่ 68 โวลต์นะครับ 68 69 โวลต์ แรงดันสูงสุดที่ทำได้วันนี้อยู่ที่ 108 โวลต์ ถ้าแรงดันอยู่ที่ 80 โวลต์ แรงดันน้ำจะแรงมากครับ แต่ว่าตอนนี้ 68 69 ก็ถือว่าปริมาณน้ำที่ได้ต่อชั่วโมงก็ เยอะพอสมควร
วันนี้เป็นวันที่ 2 ครับ หลังจากได้ทำการติดตั้งตัวปั๊มน้ำ 750 วัตต์ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ 340 วัตต์ทั้งหมด 3 แผงครับ และนี่ก็คือปริมาณน้ำที่ปั๊มได้ต่อชั่วโมงครับ เป็นปริมาณน้ำที่มากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งตัวปั๊มเองก็ติดตั้งลึกลงไปเพียงแค่ 20 เมตร และบ่อบาดาลบ่อนี้มีระดับน้ำที่ลึกลงไปจากผิวดินเพียงแค่ 4 เมตร ก็เลยทำให้เราได้ปริมาณน้ำต่อชั่วโมงที่มากครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปั๊มน้ำและแผงโซลาร์เซลล์ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคลิปติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ